สวัสดีครับ มวยไทยคำปอย100 เรื่อง EP ที่ 839 คลิปนี้พบกับแชมป์คิกบ็อกซิ่งท้าชกแบบมวยไทยกับรักชาติ ส.ประสาทพรปะทะกับเท็ตสึยะ ซากิยามะ นักชกชาวญี่ปุ่น เมื่อกรกฎาคม 2530 หรือ 1987 ที่ประเทศญี่ปุ่น กติกามวยไทยกำหนด 5 ยกยกละ 3 นาทีพักหนึ่งเพื่อไม่เสียเวลาเชิญสลาลา ขอแนะนำช่องใหม่ ดูก่อนนอน ท่านจะหลับสบาย
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Dark Cast Podcast แนวหลอน ที่จะพาคุณดำดิ่งสู่เรื่องเล่าจากเงามืด
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ อ้าวมาแล้ว ขอประทานอภัยสำหรับมิตรรักแฟนมวย ภาพมันเก่าเก๋ากึกเสียเหลือเกิน ตั้งแต่ปี 2530 อ่ะ 39 ปีแล้วครับพี่น้อง โอ้โห ได้มาขนาดนี้ก็โอเคแล้วเนาะ ภาพ สุดยอด อ่ะ เป็นยังไง มุมไหนเป็นมุมไหน นี่กางเกงแดง นักชกญี่ปุ่น ทัตสึยะ ซากิยามะนั่นเห็นไหม รักชาติสิริชัยอ้าวรักชาติสอประสาทพร สันตัวกางเกงน้ำเงินนะครับ อยู่มุมน้ำเงินแต่ก็ยังใส่นวมแดงอยู่ เป็นคน อำเภอเขื่อนแก้วคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธรสันตัว อ้าวนั่นเขี่ยร่างเบาๆก่อน เมืองบั้งไฟโก้แตงโมหวาน หมอนขวัญผ้าขิดแหล่งผลิตข้าวหอมมะลิสันตัว คำขวัญของจังหวัดยโสธรไหม คำปอย บอกว่าอยากจะบางคนก็บอกว่าให้พูดภาษาอีสานไปเลยพะนะ ก็หลายท่านก็นะติงมาฟังไม่รู้เรื่องมั่งอะไรอย่างเงี้ย รู้มั่งไม่รู้มั่งเอาภาคกลางเป็นหลักไว้ก่อน อีสานแจมแจมไปสัก 10% หรือ 20% แต่ถ้ามันปวดกกลิ้นมากก็จะพูดอีสานสักยกก็ยังดี เอ้า กางเกงน้ำเงิน รักชาติเบ้ย ทรงนะกรรมการทรงนี่เหมือนคนญี่ปุ่นจริงๆเลยอะกรรมการ <laughs> เอกลักษณ์เลย ที่ลงหน้าปกทำไมคุณคำปอยทำมันคมชัดผมก็นึกว่าภาพจะออกมาคมชัดเอ้าก็ AI เนาะ สร้างจาก AI แล้วตอนนี้ ให้มันดูคมชัดขึ้น แต่นักชกชาวญี่ปุ่นอาจจะไม่เหมือนผมพยายามหาก่อนที่จะลงปกอยู่ อ่ะ ขยับข้อหา เป็นยังไง ไอ้หนุ่มยโสธร ธรรมดาเหรอ ก็มีลูกพี่ลูกน้องอยู่คนหนึ่ง ใน ค่ายของ ส.ประสาทพรนั่นก็คือสิงห์น้อย ส.ประสาทพร เป็นยังไงขยับก็หา นักล่ามวยญี่ปุ่นเหมือนกัน สมัยก่อนมวยขนาดนี้หุ่น อย่างนี้แม่ถือว่ามวยใหญ่นะ ในสมัยก่อนนี่จะเป็นมวยใหญ่ ถ้า130 ปอนด์เลย น้อยง่วงนอนครับขอโทษขออภัยหาวเมื่อกี้ <laughs> ขยับเข้าไป ออกซ้ายไปดอกหนึ่งอย่าล้อเล่นกับแข้งของปื้ยรักชาติ เป็นยังไงเคยคิกบ็อกซิ่งมาก่อนเหรอ ถ้าวัดดวงกันมาเลยบอกว่าต่อยในเขตของเขาเอง เล่นมวยไทยนี่แหละหมัดเท้าเข่าศอกมาเลยเพราะว่าได้เปรียบอยู่บ้านตัวเองว่าอย่างนั้นไม่ได้กลัว เป็นแชมป์คิกบ็อกซิ่งไม่ว่ารุ่นไหน เอาขยับเข้าหาก่อน เป็นยังไง วัดระยะเครื่องยังไม่ร้อนเราอยู่ เดินเข้าหาออกซ้ายไปดอกนี้ยังไง double ตั้งรับไปแล้ว ยังไงเท็ตสึยะ ซากิยามะ หมดยก ทำไมขาเป๋ๆอย่างนั้น <laughs> เหมือนเดินขาเก็บนะเนี่ยยกสอง เพื่อไม่เสียเวลาไม่ต้องให้น้ำกันละนักมวยอึดว่างั้น <laughs> ปักเข้าไป ไม่ใช่ว่าเตะเป็นอย่างเดียวโอ้โหหมัดก็มีด้วย โอ้ยมีเหมือนกัน แม่สูงยาวเขาดีใกล้เคียงกันนะเนี่ยโอ้ยโอ้ย เราได้เข้มกว่าว่าอย่างนั้นเอาขยับเข้าหาธรรมดาอยู่แล้ว ไอ้หนุ่มยโสธร ปักเข้าไปหลุดโอ้โหเกือบได้กินเปล่าปักเข้าไป ถีบสกัดตับฟรีฮาไว้ก่อน ยังไง เข้ามายับขวาไว้ กางเกงน้ำเงินนี่แหละครับ รักชาติทัศยะก็กางเกงแดง เป็นไงโอ้ดอกนี้ปักเข้าไปกะก้านคอซ้ายขวา ตามลำดับหน้าแดงแล้วนั่นนะ เห็นอย่างนี้ก็พอดูออกนะว่าหน้าแดง <laughs> เป็นยังไงอาศัยเชือกซะแล้วเตะล่างเข้าไปทีเตะตูดโอ้โหลิสดวงแตกแล้วเนี่ย <laughs> โดนเตะ อยากว่าเตะตัดว่าไง เตะตูดฉันเลย มายักยักกลางเวทีไว้ก่อนโอ้โหดอกนี้วืดไปนิดนึง เอาสิ โอ้ยหนัวง่วงครับท่านผู้ชม อันนี้มัน5 ทุ่มกว่าแล้วเลยง่วง ยังขยับเข้าหา ขอโทษขออภัย ความง่วงมันไม่ปราณีใคร นอนดึกหน่อยคุณก็ปล่อยโอ้โหโดนเตะล่างไปยังเอาคืน หลบหลีกไป ปกติมวยญี่ปุ่นไม่ถอยนะงานนี้มีถอยมีถอย เก่งนักเหรอ ท่าทางยืนมวยก็ไม่ธรรมดานะเนี่ยโอ้โห ยัง กอดคอก่อนเลยได้หนีบแล้ว <laughs> ได้หนีบแล้วเอา ล็อกไปก่อนนี่เขาแล้วยังไงเด้งแล้วครับพี่น้อง เด้งแล้วโอ้ยศอกคืน ศอกมาก็ศอกคืน ปักปักเข้าไป ไม่รู้จะออกโอ้โหยกหัวไหล่เลยนะนี่ยกหัวไหล่นักเลงนี่นั่นมวยไทยอ่ะนี่ถ้าตั้งการดยกหัวไหล่แบบนี้เข้าใจเลยนะนี่คือนักชกไทย <laughs> สมัยก่อนก็อย่างนี้ยกหัวไหล่ขู่ว่างั้นเถอะ ยกบังคางด้วย ขยับก็หาโยกโยก ถ้ายกหัวไหล่ก็ต้องโยกโยกเข้าหา โอ้ยตุ้ยชีโพไปทีหนึ่ง เอาหมดยกที่เท่าไหร่อ่ะ โอ้ย ยก3ขึ้นสู่ยก3แล้วครับพี่น้อง เอาแล้วเว้ย โอ้ยโอ้ยจะไปไหน จะไปไหน เต้นยึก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 อยู่กลางเวทีเหมือนเครื่องยังไม่ร้อนหรือเขาเหนื่อยกันแน่เอาสิ เอาสิอาจจะไม่อุ่นนั่นเนี่ยถีบสกัดไว้ก่อนทำลายจังหวะว่าอย่างนั้น ขยับเข้าหาเนี่ยการมวยไทยอย่างเงี้ยครับ ก็ถือว่าการสวย การสวย เป็นยังไงสิทธิยะ เทศยะ จะเรียกชื่อไหนดี ซากิยามะป่ะ เทสึยะนี่แหละ รักชาติขยับเข้าหา หลบมาได้หลบแข้งโอ้โหดอกนี้เขา เด้งไปเลยติดเชือกไปเลยปักปักปักเข้าไปยังไงเทสึยะก็ยังไม่ยอมโอ้โหโดนกินเปล่าทั้งหมัดทั้งเข่า ยับขวาไว้ก่อน รักชาติขยับเข้าหาซ้ายขวา ยังไม่ออกจากมุมแล้วเอา โยกเข้ามาไม่เป็นไรยังไม่ออกจากมุมโอ้ย โดนเข่า แม่ หลบไม่ได้เอ้ากรรมการไม่นับไม่เป็นไร มาเข้าสิครับไปอย่างนี้จะไปไหนดักเลยเอาอีกไหมดอกหนึ่งปักเข้าไปตุ้ยขี้โพ่ไปทีหนึ่ง หลอกแล้วหลอกแล้วหลอกหา โอ้ยโทษโทษ โอ้ยนอหลอดไหมเนี่ยคุณคำปอย ทำไมไม่ไปนอน <laughs> ก็อยากให้มันจบจบไปเนาะง่วงก็ง่วง เอาสิ ดูกันไปเองพี่น้อง <laughs> จะหลับสักพักหนึ่งดีมั้งนี่ อ่ะอยากก็หาเมื่อไหร่จะน็อกเนี่ย <laughs> ง่วงแล้ว ยังไม่น็อกจะไปไหนนี่ยกที่3อยู่เอ้า ยังขยับเข้าต้อนเข้ามุมอีกแล้วอ่ะ ยังโอ้เตะเวิร์ด นี่เหรอคิกบ็อกซิ่งเก่าเหรอ เป็นแชมป์เหรอ อยากชิมมวยไทยใช่ไหมปักเข้าไปเตะตัดล่าง ไหนบอกว่าเก่งนักเก่งหนาอดีตแชมป์เลยเหรอปักเข้าไปบ้องหูไปทีหนึ่ง ยังไม่เห็นมีอะไรที่น่ากลัวเลยนะ แต่เรานี่ก็ขยันออกอยู่ โอ้ยมาทีโอ้ กะสอยดาวเลยนั่นเลยสาวดอยสอยดาวไปเลยนี่ อัปคัดดอกนั้นเอาปลายยกที่3แล้วเป็นยังไง ยัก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 อยู่กรรมการเอ้าหมดยกแล้ว กรรมการไม่ได้ action อะไรยืน <laughs> เหมือนหุ่นยนต์เลย ดูสิ ใส่เสื้อแดงกางเกงหัวสูงสูง <laughs> เอาละยกที่4อย่ากระพริบตาคิกิ คุณกำปอยง่วงนอนแล้วจะต่อยให้จะปล่อยให้น็อกยกนี้แหละครับท่านผู้ชม ผมง่วงแล้วนี่สั่งนักมวยไปแล้วว่าน็อกให้ได้ฉันง่วงแล้วบอกอย่างเงี้ยปักเข้ามา ไผน็อกไผบัดนี่ โอ้ยดูสิ ยกที่4แล้วอย่ากระพริบตา โปรดทางตาดูให้ดีอย่าหลับอย่างง่วง5 ทุ่มกว่าแล้ว เอา ยังยึกยักยึกยักอ่ะ ง่วงแล้วรักชาติพี่ง่วงแล้วโอ้ยพี่พนะพนะ <laughs> อ่ะ เทศยะเป็นยังไงไม่ออกจากมุมเหรอ เทศยะก็เดินเข้าหามั่งยกที่4แล้ว ถอยมาตั้งนาน3ยก รักชาติตั้งหลักโอ้โหมอนยันหลัก โชว์ความเก่า แม่ไม้มวยไทย นว่าอาวุธของเรา เท้าสองเข่าสองหมัดสองศอกสอง แต่ไม่ได้ใช้หัวเหมือนมวยพม่าเท่านั้นเอง ขยับเข้าหาก่อนปั๊บปั๊บปั๊บวัดระยะไหม ไม่วัด อย่ากระพริบตาครับโปรดทางตาดูให้ดีผมง่วงแล้วน็อกสักทีเสีย อ่ะ โอ้ย กรรมการคือยืนเที่ยงที่รีแทนเท่าก็ได้ บ่ได้แอคชั่นหยังมากมายเลย คือหุ่นยนต์น้อย <laughs> ตัวน้อยๆกรรมการก็ได้ เอาปักเข้าไป เฮ้ย เรียบร้อย ไปเข้ามุมบักละ เอ้ย สินับวะ <laughs> ห้า หก เจ็ด แปด ลุกทำไมล่ะ โอ้ย เรียบร้อย สั่นตัว สั่นตัว เฮ้ย ง่วงแล้วนะเนี่ย <laughs> โอ้ย คุณก็ปล่อยหาวไปสามที <laughs> โอ้ย เรียบร้อยแล้วครับ เด้อ มาดูผลงานของตัวเอง <laughs> เป็นยังไงบ้างเนี่ย เป็นห่วงกับห่วง เอา ผู้ใดมาบังกล้องนี่แม่ <laughs> เอาหนังยางดีดซะบ่ โอเคครับ ตามนั่นแหละ ง่วงก็ง่วง
ขอขอบคุณจากคำปอยร้อยเรื่อง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ รวยรวยเฮงเฮงแบบไร้ขีดจำกัด สวัสดีครับ